DONT SLEEP ยังไงบ้างครับผู้กำกับทำไมถึงเป็น
อ๋อ
Don't Sleep
ก็ Don't Sleep ก็อย่างที่บอกไปเลยครับหนังเราได้คอนเซปต์ไอเดียใหม่ๆมาเราอยากเล่านำเสนอมุมมองใหม่ๆของหนังผีไทยครับเราได้คอนเซปต์ไอเดียมาจากการทำงานอย่างที่บอกคนทำงาน production นะครับบางคนไม่ค่อยได้นอนนักแสดงนี่ยิ่งหนักเลยบางคนถ่ายละครตีสี่อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไอเดียที่น่าสนใจดีในการเอามาทำร่วมกับบทที่เป็นหนังผีเราเลยเอามาผสมกับ ผีแบบไทยๆกันแล้วในแบบไทยคืออย่างผีถ้วยแก้วซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่เห็นหนังผีถ้วยแก้วมานานแล้วเลยเอาสองคอนเซปต์นี้มารวมกันกลายเป็นหนังเรื่องนี้ครับ Don't Sleep ครับผม
เรื่องนี้พี่ปังเป็นพระเอกใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
เป็นนางเอกครับเรื่องนี้เป็นนางเอก
พูดถึงเรื่องการคัดตัวเลือกตัวละครหน่อยว่ายังไงบ้างทำไมต้องเป็นคนนี้ character นี้อะไร
ก็จริงอย่างตัวละครทุกตัวเรา คัดมาจากความเข้ากันของ character อย่างนักแสดงอย่างพี่ปุ้ยอย่างเงี้ยผมตอนแรกผมตกใจมากผมคิดว่าพี่ปุ้ยจะเล่นบทคนง่วงนอนได้ขนาดนี้เพราะว่าอย่างพี่ปุ้ยบอกพี่ปุ้ยนอนตลอดใช่ไหมแต่รู้สึกว่าพอมา cast มาเล่นอะไรแล้วเหมาะสมพี่ปังเองก็เป็น character ที่เดี๋ยวต้องไปดูเรื่องว่าเป็นใครแต่ว่าเขาจะเหมาะกับ character ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ครับตัวพี่เมฆเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรเงี้ยดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ดึงเข้ามากับตัวละครต่างๆได้เหมาะสมนะครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับจริงครับ
น้อง ปิงน้องต้าอะไรแต่ละคนเล่นเก่งหมดเลยครับ
ค่ะ
ยากไหมคะกว่าจะแบบให้วงโคจรมาแบบรวมตัวกันได้
ยากครับแสดงเยอะมากครับเรื่องนี้ <laughs> เราต้องคัดหลายรอบหลายคนเข้ามาเจอกันแล้วก็การเอาจูนเคมีเข้าร่วมกันเป็นเรื่องที่ยากอยู่
ถามแม่ปุ้ยดีกว่าค่ะร่วมงานเป็นไงบ้างคะในเรื่องเจอเห็นว่าเจอผีด้วย
เจอผีแต่ปุ้ยอะมองว่าผีเนี่ยไม่น่าจะไม่ใช่ตัวเมนของเรื่องนี้ปุ้ยว่าจริงๆแล้วอ่ะอาจจะเป็นความระทึกขวัญเขย่าขวัญมากกว่ามันเป็นการเหมือนเล่นกับจิตใจคนอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้นอนอ่ะคนที่ไม่ได้นอนจริงๆเนี่ยบางทีมันเกิดภาพหลอนได้อันนี้เราก็ต้องไปดูตอนจบเหมือนกันว่าตกลงอ่ะผีที่เห็นเนี่ยมันเป็นผีจริงหรือว่ามันเป็นอาการหลอนจากการไม่ได้นอนกันแน่
ค่ะ
แล้วก็การที่ได้ร่วมงานกับทุกคนน่ะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากปุ้ยอาจจะเข้าบทกับต้าบ่อยที่สุดเขาเป็นคนที่อ่านบทและจำบทเป๊ะมากถึงบทจะมาเปลี่ยนหน้างานเขาก็ยังจำได้ ส่วนผู้กำกับเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่พูดน้อยอยู่ในกองอ่ะยิ้มอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเขาสามารถทำให้การทำงานแม้จะเลิกตีสี่ตีห้าของเราเป็นในบรรยากาศที่มันสบายและไม่กดดัน ต่อให้เวลามันจะกระชั้นชิดมากๆแล้ว
อย่างที่เซอออกไปเงี้ยพี่ปุ้ยโหโซมมากเลยเงี้ยชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์การแตกต่างจากตัวจริงสวยมาก
จริงเหรอคะอันนั้นคือสภาพการเลี้ยงลูกที่แท้จริงค่ะอันนั้นคือสภาพจริงนะคะแต่ว่าเวลาออกกล้องเราก็อาจจะมีการ touch up เกิดขึ้น
อ่า
เรามีแฟนเด็กเรามีลูกเด็กเล็กแดงต้องเลี้ยงเนาะ
เออ
อาการขอบตาดำงั้นแหละค่ะ
<laughs> เมฆล่ะครับเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างสนุกเอาจริงๆมันเป็นหนังเรื่องแรกของผมด้วยแล้วก็ ที่ผมรับเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าผมชอบหนังแนวสยองขวัญอยู่แล้วแล้วก็มันมีธีมของความที่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่แค่สยองขวัญด้วยผีแต่มันสยองขวัญด้วยปัจจัยหลายๆอย่างซึ่ง
ด้วยผม
ด้วยผมเองด้วย ไม่ใช่ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะผมอ่ะตอนที่เขาเสนอมาตอนแรกอะครับผมอ่านบทก่อนแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยชอบมากผมก็เลยรับเล่นเลย
แล้วพอผมเล่นบทเป็นไงครับ
บทเปลี่ยนครับ <laughs> แต่ผมก็ยังชอบอยู่เอาจริงๆอ่ะคือผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นหนังที่ถ้ามันออกมาแล้วอ่ะมันจะเป็นหนังที่ผมสามารถดูแล้วผมก็สามารถยิ้มไปด้วย แบบเพลินคือผมเป็นคอหนังสยองขวัญไงฉะนั้นแล้วหนังสยองขวัญแค่ไหนผมก็ยิ้มผมก็สนุกครับฉะนั้นแล้วหนังเรื่องนี้ผมมั่นใจมากว่าผมอ่ะสามารถดูได้สักประมาณแบบ3 รอบ 4 รอบแล้วก็แบบสามารถดูกับเพื่อนอย่างเฮฮาได้เลย
ครับผม
ใช่แต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่สนุกครับ
เออ
โอเคค่ะ
จริงใจ
พี่ปัง
จริง
เล่นหนังผีมาหลายเรื่องเรื่องนี้แตกต่างจากที่พี่ปังเล่นหลายเรื่องมาอย่างไรบ้าง
อ๋อครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรียกอะไร วิธีการกำกับก็เป็นแบบใหม่ๆนักแสดงก็เป็นน้องๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยซึ่งแบบ แต่ละคนก็มีความสามารถที่หลากหลายกันออกไปผู้กำกับก็ใหม่ ใหม่ๆแล้วก็จริงๆคือเป็นโลกใหม่อะนะครับมุมมองใหม่ๆซึ่งแบบอันนี้น่าสนใจมากตัวผมเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราจะได้เรียนรู้นะแล้วก็พัฒนาไปกับโลกใหม่ๆด้วยนะครับคือต้องบอกเลยไงยังไงก็ต้องลองไปดูครับ
ฝั่งเราคือปกติฝั่งชอบแบบมีบท love scene อะในนี้เราจะมีไหมอะ
กับผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผีอะฉีกเลย
จริงๆกับใครก็ได้เลยนะครับผี สัตว์อะไรก็ได้หมดเลยแต่ไม่มีเรื่องนี้ไม่มีเสียดายมากๆเลย
เพิ่มบทไหมครับเล่น
เดี๋ยวตอนนี้เลยก็ได้นะครับ
เล่นกับผม
อย่าประมาทนะเฮ้ย
ปิงล่ะครับปิงล่ะคะไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็สยองขวัญด้วยรู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้ตัวเองเล่นมาเป็นยังไงก็ ฝากทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะ
บทเรามีการพลิกเพิกอะไรมา
ก็มีพลิกอยู่
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเซอร์ไพรส์เหรอครับก็
ทุกวัน
ทุกวัน อ๋อนี่หมายถึงของ อ๋อแล้ว ก็ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
เราไปจี้น้องเขา
ครับก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ character บทมันท้าทายมากอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าผมไม่เคยเล่นบทอะไรที่เป็นอย่างนี้มาก่อนก็คือเวลาที่คนเราไม่ได้นอนหลายๆวันติดต่อกันมันจะ เหมือนเป็นบ้าแบบเกิดภาพหลอนเกิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าบทนี้ท้าทายมาก
เรื่องก่อนอันนี้ก็เป็นผีเรื่องนี้ก็เป็นผีผีมันต่างกันยังไงคะอันไหนน่ากลัว
อันนั้นหัวโล้น
อันนั้นหัวโลนครับ ไม่อันนี้ผี ผมรู้สึกว่า เรื่องเนี่ยครับ Don't Sleep เหมือน มันมีความสยองที่ ทั้งผีแล้วก็เล่นกับจิตใจ คนแบบมนุษย์อย่างเราด้วยเพราะว่าในเรื่องมันก็จะเล่าถึงความที่แบบ คนเรารู้สึกผิดแล้ว เกิดความรู้สึกนู้นความรู้สึกนี้ขึ้นมาทำให้หลอนอะไรพวกนี้ด้วยครับผมมันแตกต่าง
ค่ะ เบียร์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆแล้วเรื่องนี้เบียร์ค่อนข้างจะเล่น คือ character ตัวละครจะค่อนข้างใกล้ตัวจริงพอสมควรเลยค่ะก็เลยไม่ได้แบบว่าต้องเปลี่ยนอะไรมากค่ะแต่ก็อาจจะแค่แบบว่าเพิ่มความ ไม่อยากพูดเยอะอยากให้ทุกคนเข้าไปดู
เออ
ค่ะว่า มันจะมีบาง ซีนที่เบียร์ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนก็มีเหมือนกันใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องติดตามได้ในหนังใช่ไหมคะ
ไปติดตามกันค่ะ
เซอร์ไพรส์ครับเป็นหนังเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซึ่งวันนี้แม่ปุ้ยก็จะเล่นให้ดูตอนหนึ่งด้วยแบบเซอร์ไพรส์เลยสด
ค่ะ
<laughs>
สดเลยเหรอ
สดสด
ปกติก็สดอยู่แล้ว
เอ้ยหมายถึงการเล่นต่อบท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
การเล่นน่ะ
อ่า อยากให้พี่ผู้กำกับแล้วก็พี่ปุ้ยฝากหนังนิดนึงค่ะ
มันต้องงานมันต้องงาน
อ๋อผมใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับ Don't Sleep ครับอยากให้ไปดูกันเยอะๆเรารู้สึกว่าเรา อยากให้ทุกคนได้ดูอะไรที่แปลกใหม่เราคิดว่าด้วยการวิธีการเล่าเรื่องด้วยและอย่างที่หลายๆคนบอกว่าในตัวบทเองไม่ใช่แค่ผีเฉยมันมีเรื่องของจิตวิทยาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจิตใจคนเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอยากเล่าอยากให้ทุกคนดูครับ
เหมือนกันเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นมุมมอง ปุ้ยขอพูดในเรื่องของภาพแล้วก็มุมมองแล้วก็การตัดต่อดีกว่า เพราะว่าปุ้ยรู้สึกว่าพอมันเป็นหนังผีแล้วเป็นหนังผีไทยอ่ะเราจะไม่ได้เห็นมุมภาพหรือว่าการตัดหรือการเล่าเรื่องแบบนี้ สักเท่าไหร่น้อยมากๆเลย ปุ้ยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใหม่ ใหม่มากๆสำหรับ ถ้าเป็นคนที่ดูหนังผีต่างประเทศอ่ะน่าจะถูกจริตกับเรื่องนี้ค่ะ
โอเคค่ะเสิร์ฟนะ
ฮะ
ยาว โอเคค่ะยินเสิร์ตได้เลยค่ะ
ได้จ้า